สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน ขอโทษนะครับที่มาช้าไปหน่อย หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะครับ วันนี้ทีมงานแอดได้นำคลิปหลอนๆบ้างก็โดนผีหลอกที่กลายเป็นไวรัลบนอินเทอร์เน็ต เอาล่ะ ก่อนชมคลิปนี้ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดด้วยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะรับชมคลิปนี้แค่ความบันเทิงนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มคลิปในวันนี้กันเลยครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ชายหนุ่มคนหนึ่งครับ คนไทยนะครับ เหมือนกำลังไลฟ์สดในที่แห่งหนึ่ง ทำเอาคนดูไลฟ์สดถึงกับตกใจ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ บางสิ่งบางอย่างที่ดูน่ากลัวมาก ราวกับดวงวิญญาณต้องการส่วนบุญส่วนกุศล เจ้าของคลิปก็อยากรู้เช่นกันครับ ว่าสิ่งที่เขาถ่ายติดนั้น มันคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ มันน่ากลัวเลยทีเดียวครับเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาที่มาลากาประเทศมาเลเซียครับ โดยเรื่องราวเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ จะเห็นได้ว่าประตูกำลังเขย่า คนในบ้านกำลังหวาดกลัว ราวกับมีบางสิ่งบางอย่าง เคาะประตูอย่างบ้าคลั่ง ทำเอาคนในบ้านหวาดผวาจนไม่กล้าไปเปิดประตูนั้น ก็เพราะข้างนอกนั้นมันว่างเปล่า ลมก็ไม่มี ถ้าหากมีคนยืนอยู่ ก็จะมองเห็นจากภายในตัวบ้าน เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไร ถ้าหากเป็นเพื่อนๆล่ะครับ เล่นกับกระจกแบบนี้ จะเปิดดูหรือเปล่าครับ หรือถ้าเห็นผีจะกระทืบหรือเปล่านะครับ เล่นกับกระจกแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
Ni nak duduk belakang ke?
ถ่ายติดผีในป่า คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ชายปริศนาคนหนึ่งครับ ไปตั้งแคมป์อยู่ในป่า เขารู้สึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาส่องดูก็ถึงกับตกใจ ราวกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในป่าแห่งนี้ มันโผล่ออกมาแค่แวบเดียว และมันก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว รูปร่างของมันน่ากลัวเป็นอย่างมาก คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่โดยชายคนหนึ่ง เตือนภัยใครที่ชอบไปล่าท้าผีแบบลุยเดี่ยว ถ้าใจไม่แข็งจริง ก็อย่าไปท้ากับสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น โดยเรื่องราวในคลิปนี้เป็นคลิปที่เพื่อนเขาคนหนึ่งครับ ไปล่าท้าผีที่ตึกร้างแห่งหนึ่ง ประวัติไม่ค่อยดีนัก มีศพมากมายหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว อาคารถล่มไปครึ่งหนึ่ง ทับคนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บมากมาย จากในคลิปดังกล่าว เขาเริ่มท้าดวงวิญญาณที่ยังอยู่บริเวณนี้ เขาเคยไปมาแล้วหลายที่ ไม่เคยเจอเลยสักครั้ง เขาไม่มีท่าทีหวาดกลัว ตามประสาคนไม่เคยเจอผี จากนั้นไม่นานนัก เสียงฝีเท้ามากมาย เดินไปเดินมาทั่วบริเวณ ทำเอาชายคนนั้นถึงกับตกใจร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด จากนั้นเสียงเขาก็เงียบ และตัวเขาเองเดินไปไหนสักแห่งโดยไม่รู้ตัว และไม่มีการเปิดเผยนะครับ ว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้ ที่น่ากลัวสุดก็คือ กลัวเขาจะกระโดดตึกนะครับ แอดว่า จึงไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา จากนั้นเสียงเขาก็เงียบ และตัวเขาเองเดินไปไหนสักแห่ง ผีจริงๆ โดยคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่สาวคนหนึ่ง ชาวอินโดครับ ถึงกับตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น เธอดูไปดูมา แต่แรกก็ไม่เชื่อสายตาตัวเอง จึงใช้มือถือถ่ายคลิปไว้ก่อน เธอว่าลักษณะเป็นผู้หญิงตาเบิดโพลง ที่น่ากลัวก็คือ บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่ ต่างก็ไปทำงาน เธอรู้จักคนในบ้านเป็นอย่างดีครับ จากนั้นเธอก็ได้สอบถามเจ้าของบ้าน ทำเอาทุกคนถึงกับตกใจ เธอจึงเชื่อว่าสิ่งที่เธอถ่ายติดนั้นเป็นผีจริงๆครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
Tapi kalau orang nggak mungkin nih dari tadi.
Dia nggak gerak.
Ih, dia ngeliat sini.
Iya, dari tadi ngeliat.
ผีเดินผ่านในเวลากลางคืน โดยคลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นผีครับ เดินทะลุรถที่จอดอยู่ โดยที่กล้องวงจรปิดนั้นจับภาพได้อย่างชัดเจน เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ อย่างน่ากลัวเลยทีเดียวครับ คลิปนี้
Uish. Allah Akbar, Allah
ล่าท้าผีในโรงเรียนร้าง โดยคลิปนี้นะครับ ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามูฮัมหมัดฟิกรี ตัดสินใจไปล่าท้าผีในโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งครับ ที่เขาว่ากันว่ามีผีครับ จนกระทั่งช่วงหนึ่ง เขาถึงกับตกใจ ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ
Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar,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  Allah Allah Akbar. Allah Akbar, subhanallah, subhanallah. Allah Akbar. Astagfirullahalazim. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar.
บางก็ว่าเป็นผี และบางคอมเมนต์ก็ว่าเป็นการจัดฉากนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไร แต่ที่แน่ๆ น่ากลัวครับ ถ้าเจอแบบนี้
Uish. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar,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  Allah Allah Akbar. Allah Akbar, subhanallah, subhanallah. Allah Akbar. Astagfirullahalazim. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar.
โดนผีเข้าสิง โดยเรื่องราวนี้นะครับ เกิดขึ้นขณะพวกเขาล่าก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานแอดได้รวบรวมมา หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Kau sini lah kau. Alah, kau ni.
Enam.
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 Eh, kau buat apa kat situ? Sini.
Ni apa hal ni?
Enam.
Enam.
Cepat, cepat, cepat.
Kenapa ni?
Enam.
Weh, kau okey tak?
Oi, okey kah dia ni? Okey kah? Enam.
Enam. Eh. Okey tak? Ha? Eh. Okey ke tak ni?
Eh, enam. Enam.